ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ในคลิปนี้ก็กลับมาพบกับโกวิทย์สะกิดข่าว 1นะฮะซึ่งในคลิปนี้นะครับก็มีข่าวประเด็น เรื่องของประเทศกัมพูชา มาเล่าให้กับท่าน ผู้ชมและเพื่อนๆได้ฟังกันอีกเหมือนเคยนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับก็เป็นประเด็นเรื่องที่เขมรนะครับฝันค้าง หลังจากร้องขอประเทศสหรัฐอเมริกาสั่งห้ามไทยใช้ F-16 ขึ้นท้องฟ้านะครับ เดี๋ยวก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปรับฟังข่าวประเด็นนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโกวิทย์สะกิดข่าว 1ไว้ด้วยนะครับเพื่อท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆหากท่านใดกดไลค์ให้แล้วนะครับก็กราบขอบพระคุณ เป็นอย่างสูงนะครับ เดี๋ยวเรา ไปที่ประเด็นข่าวกันเลยนะครับ จากการที่เขมรนะฮะได้ออกมาร้องขอสหรัฐอเมริกา ห้ามประเทศไทยใช้ F-16 นะฮะทำให้เขมรฝันค้างเลยนะฮะจากการที่มีข่าวลือในฝั่งกัมพูชานะที่อ้างว่าฮุนเซนเรียกร้องให้สหรัฐอเมริการะงับการให้ F-16 ของประเทศไทย ในการขึ้นปกป้องอธิปไตยนะฮะซึ่งฟังดูแล้วนะครับเหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่โตนะฮะ แต่ในโลกความเป็นจริงนะฮะแทบจะไม่มีโอกาส เป็นไปได้เลยนะฮะเพราะหากสหรัฐอเมริกาทำตามที่เขมรร้องขอนะฮะก็อาจจะส่งผลกระทบหรือผลประโยชน์ของตัวเองโดยตรงอย่าง รุนแรงใน3ด้านใหญ่ๆเลยนะครับ ซึ่งก็อาจจะเกิดผลกระทบการขายอาวุธ ของสหรัฐอเมริกาทั้งระบบนะฮะคงไม่มีประเทศไหนยอมซื้ออาวุธใช้ปกป้องตัวเองเป็นแน่นะฮะ แต่ถ้าสหรัฐนะฮะ กล้าห้ามประเทศไทยใช้ F-16 เพื่อป้องกันดินแดนตัวเองก็เท่ากับ ส่งสัญญาณชัดว่าการซื้ออาวุธสหรัฐอเมริกาก็เท่ากับ ไม่ได้อิสระในการปกป้องประเทศของตัวเอง นะฮะซึ่งอาจจะมีผล กระทบ เกิดขึ้นทันที กับชาติที่ต้องการ พิจารณาซื้อ F-16 หรือ F-35 หรือระบบป้องกันภัยต่างๆ ก็จะอาจจะถูกลังเลจาก ประเทศอื่นๆนะฮะอีกทั้งคู่แข่งอย่างจีนรัสเซียหรือในยุโรปนะฮะก็อาจจะใช้จุดนี้นะฮะโจมตีตลาดอาวุธของสหรัฐอเมริกา และความเชื่อมั่นในความน่าเชื่อถือ ของเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกาก็จะร่วงลงแบบโดมิโน เหนือสิ่งอื่นใดนะฮะสหรัฐอเมริกานะครับก็ ไม่มีวันทุบหม้อข้าวตัวเอง เพียงเพราะตามใจฮุนเซนนะครับ รายได้มหาศาลนะฮะจากการซ่อมบำรุงชิ้นส่วนการอัปเกรด มันก็จะหายวับไปกับตานะฮะแต่สำหรับสหรัฐอเมริกานะฮะรายได้ไม่ได้จบแค่การขายเครื่องบินนะฮะยังมีอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ เป็นรายได้จริงๆนั่นก็คือค่าซ่อมบำรุงชิ้นส่วน และอาวุธต่างๆนะฮะรวมถึงการอัปเกรดระบบเรดาร์อาวุธ และการฝึกการสนับสนุนด้านเทคนิค ตลาดอาวุธการใช้งานตลอดอายุของ F-16 1 ฝูงบิน ซึ่งเป็นรายได้หลักพันล้านต่อปีนะฮะก็จะ ไหลเข้าบริษัทในสหรัฐอเมริกาอย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าหากสหรัฐอเมริกาหยุด ประเทศไทยก็เท่ากับ ประเทศไทยหยุดซื้อและเท่ากับประเทศอื่นก็ไม่กล้าซื้อนะฮะทำให้รายได้ของ สหรัฐอเมริกาหายไปกับสายลมเลยนะฮะ ไม่ใช่แค่ขาดทุนมันคือการฆ่าตัวตายทางธุรกิจนะครับและอาจจะทำให้ชื่อเสียงของสหรัฐอเมริกา พังบนเวทีโลกนะฮะแถมยังผลักประเทศไทยไปซื้อเครื่องบินกิฟเพนหรือเครื่องบินของจีนแทนนะฮะแต่ถ้าสหรัฐอเมริกายอมทำตามเขมรนะฮะมันก็จะเกิดผลตรงกันข้ามนะ กับที่เขมรต้องการเต็มๆนะครับอย่าลืมว่าประเทศไทยยังมีกิฟเพนใช้ปกป้องน่านฟ้าอยู่นะฮะ ตอนนั้นนะฮะ ภาพลักษณ์ของสหรัฐอเมริกานะครับก็จะถูกตราหน้าว่าควบคุมประเทศลูกค้าไม่ให้ปกป้องประเทศตัวเอง นะฮะแม้แต่พันธมิตรในภูมิภาคเช่นสิงคโปร์ไต้หวันเกาหลีใต้ญี่ปุ่น นะฮะก็จะ ออกมาตั้งคำถามทันที อันนี้คือสิ่งที่สหรัฐอเมริกาไม่มีวันเสี่ยงแน่นอนนะครับดังนั้นข่าวลือที่เขมรปล่อยข่าวก็เท่ากับเป็นการฝันลมๆแล้งๆของเขมรนะฮะที่ไม่สามารถเป็นไปได้ในทางยุทธศาสตร์นะครับถ้าห้ามประเทศไทยใช้ F-16 นะฮะก็จะทำให้สหรัฐอเมริกาเสียตลาดอาวุธของตัวเองเสียรายได้อย่างมหาศาลและก็เสียความน่าเชื่อถือนะฮะดังนั้นนะฮะมั่นใจได้ว่าสหรัฐอเมริกาไม่มีวันเดินตามเกมของเขมรแน่นอนนะฮะและก็จะไม่ได้อะไรกลับมาเลยแม้แต่นิดเดียวมีแต่เสียหายทุกด้านนะครับ สำหรับสถานการณ์ด้านการค้ากับสหรัฐอเมริกา นะฮะก็กลับมาเป็นประเด็นร้อนอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะฮะตัดสินใจระงับการเจรจาข้อตกลงภาษีทางการค้า กับประเทศไทยเป็นการชั่วคราวนะฮะ โดยสหรัฐอเมริกานะฮะต้องการให้ระงับการเจรจาครั้งนี้นะฮะเพื่อกดดันให้ประเทศไทยกลับไปทำตาม ปริญญาสันติภาพกับกัมพูชานะฮะทั้งที่ประเทศไทยแสดงจุดยืนชัดเจนว่า กัมพูชาละเมิดข้อตกลงและแอบเข้ามาวางทุนใหม่นะฮะ ประเทศไทยเองนะครับก็ได้แสดงความผิดหวังอย่างรุนแรงนะฮะที่สหรัฐอเมริกา นำประเด็นความมั่นคงชายแดนมาปะปนกับการค้า นะฮะแต่แล้วนะครับก็ดูเหมือนว่าคำขู่ของ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะฮะจะไม่ได้ผลกับประเทศไทยเลยนะฮะเพราะว่าหลังจากประเทศไทยงัดข้อกับสหรัฐอเมริกา สิ่งที่ตามมาก็คือทั่วโลกกลับวิ่งหาประเทศไทยทันทีนะครับ ล่าสุดนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของประเทศไทยนะครับ ก็ได้เข้าพบนะครับหารือกับเอกอัครราชทูตสวีเดนนะฮะเพื่อขยายความร่วมมือทางการค้าในฐานะหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์นะครับโดยสวีเดนนะฮะสนใจสินค้าไทยนะฮะที่มีศักยภาพ ไม่ว่าจะเป็นอาหารแปรรูปสินค้าออร์แกนิก พร้อมยังมีการหารือเพื่อเร่งสรุป FTA กับไทย EU ด้วยนะครับ ประเทศไทยนะฮะก็กำลังเดินหน้าทำเศรษฐกิจระดับทวีปนะฮะด้วยการเร่งเจรจา FTA นะครับหรือข้อตกลงการค้าเสรีกับประเทศแคนาดานะฮะก็โดยมีเป้าหมายที่จะปิดดีลให้ได้นะฮะภายในปี 2569 นะฮะแต่ถ้าหากทำสำเร็จนะฮะนี่ก็จะเป็นFTA หรือข้อตกลงการค้าเสรีฉบับแรกของประเทศไทย ที่ทำกับในอเมริกาเหนือนะฮะและก็จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ตลาดที่มีมูลค่ากว่า 30 ล้านล้านดอลลาร์นะฮะการจับมือกับประเทศไทยนะฮะจึงเป็นการ ให้ทั้งสองฝ่ายนะครับหลุดจากอิทธิพลทางการค้าแบบเบี้ยล่างจากสหรัฐอเมริกานะครับนอกจากนี้นะครับ FTA นะครับหรือข้อตกลงการค้าเสรีนะครับก็ยังจะช่วย ดันสินค้าส่งออกของประเทศไทยเพิ่มขึ้นถึง 15-20% ต่อปีนะฮะโดยเฉพาะสินค้าอย่างทุเรียนแช่แข็งข้าวหอมมะลินะฮะรวมถึง เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับการทำ FTA ระหว่างประเทศไทยกับประเทศแคนาดาในครั้งนี้นะครับไม่ใช่แค่เรื่องสินค้าทางการเกษตรนะฮะแต่ยังเป็นสนธิสัญญาเชิงยุทธศาสตร์อีกด้วยนะฮะและ ประเทศแคนาดานะครับก็ได้เสนอตัวจะช่วยประสานงาน ในประเด็นความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาโดยผ่านทางอาเซียนด้วยนะครับ อันนั้นก็เป็นข่าวที่หยิบยกเอามาพูดคุยให้กับเพื่อนๆและท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งในตอนนี้ฮุนเซนนะฮะก็ได้ออกมาปล่อยข่าวประโคมข่าวเป่าหูประชาชนของตัวเองนะฮะเพื่อให้ประเทศไทยดูแย่ในสายตาของประชาชนชาวเขมร นะฮะโดยหารู้ไม่ว่าอาการที่ฮุนเซนออกมาพูดในครั้งนี้อาจจะเป็นเพราะอยากจะบิดเบือนข่าวที่ว่าตัวเองป่วยนะฮะรวมทั้งในตอนนี้ฮุนเซนเองนะครับ ก็ยังออกมาบอกอีกว่าห้ามแบนสินค้าของคนไทยที่ผลิตในเขมรนะฮะโดยให้บอกว่า เป็นสินค้าของเขมรนะฮะ นั่นก็เป็นความผิดของฮุนเซนนะครับที่ออกมาบอกแก่ ประชาชน ของตัวเองนะครับ และท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะที่ รับฟังรับชม ข่าวกันนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโกวิทย์สะกิดข่าว 1ไว้ด้วยนะครับ ท่านใดที่กด ให้แล้วต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะฮะ สำหรับในคลิปนี้นะฮะก็ ต้อง ขอตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่าน มีความสุขโชคดีร่ำรวยกันทุกๆท่านเลยนะฮะ สำหรับในคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ